พูดถึงอาจารย์ปีนี่ขึ้นให้ดูดิ
คลิปยังไม่ไปพี่จิ๋วมันยาว
สวัสดีครับทุกคน
โอ้โหสุดยอดเลย
วันนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในสวนลำไยนะครับในพื้นที่ อำเภอสอยดาวนะครับอำเภอสอยดาวนะครับ แปลงนี้โอ้โหบอกเลยว่าอลังการมากๆนะครับ เจ้าของสวนนะครับแฟนพันธุ์แท้ นี่วันนี้ก็วันเก็บผลผลิตนะครับ ดูนะครับ เอ้ามาพบกับเจ้าของสวนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านจรัสครับผมโอ้โหวันนี้ มาตามดูสวนลำไยเนาะ
สวยมากสวยมาก
สวยมาก
ที่จรัสบอกว่าใช้มาต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับอ่าอาราตีเนาะอาราตีบอก
ใช่ค่ะ อันนี้แฟนพันธุ์แท้เลยนะคะใช้มากับเราเข้าปีที่หกเลยทีเดียวไม่
แฟนพันธุ์แท้
ครับ
ยอมเปลี่ยนใจเลย
วันนี้ท่านท่านหมวด จรัสนะครับพาชมสวนดูครับเป็นช่อเป็นพวงเป็นพวงเลยเนาะ
อืม
คือว่าสมบูรณ์ไหมครับท่านครับ
ครับสมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีเนาะ
ครับ
ใบเบยนี่แบบ
ครับ
เขียวเงาเนาะ
ครับ
ลูกก็ใหญ่โตผิวสวย
ดีดี
เห็นบอกว่าคนมาเก็บนี่แบบ
โอ้
ชมว่าผิวสวยมากเลยใช่ไหมครับ
ได้เยอะด้วยคนละ
สวยลูกใหญ่
ห้า เจ้าหนึ่งห้าสิบหกสิบตะกร้าหกสิบตะกร้าเจ็ดสิบได้
วันนึงอะนะ
นะครับหก
ใช่
โอ้แค่สอง
สิบได้ สองคนได้
สองคนนะครับ
เขาเขาบอกว่าลำไยทำง่ายค่ะ
อืม ง่าย
ลำไยทำง่ายมากแล้วผิวสวยไม่
อืม
เอาไปดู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 
ต้องคัดเยอะเลย
เห็นบอกว่าเพิ่งหกเดือนสิบวันเองเนาะ
ครับหกเดือนสิบวัน
โอ้โห ดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
นะครับนะ
ดกมากดกมาก
เป็นเป็นแผงเลยนะครับเป็นแพเลยนะฮะ
อันนี้ได้แต่งหรือเปล่าคะเนี่ย
แต่งแต่ง
โอ้โหอันนี้เป็นกำแพงเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหกำแพงเมือง
คะโอ้โห
แต่งหน่อยนะ
จีน
ดกมากนะครับเบอร์ทองทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็
นี่นะคะดกแค่ไหนก็โตนะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ผิวสวยนะครับ คือ ตั้งแต่ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อของ พี เอส เค เนี่ยถือว่าทำสวนง่ายไหมครับท่าน
ง่ายครับแล้วก็ลดต้นทุนด้วยแล้วก็สวยลูกสวยผิวสวย
อืมคือไม่ค่อยไม่ต้องกังวลอะไรมากใช่ไหมครับถึงเวลาก็มาฉีดพ่นตามระยะ
เลย ครับครับ ครับ ครับแค่นั้นแหละ
อ๋อก็มีลูกน้องมา
ครับ
เนาะ มีลูกน้องมาช่วยฉีดให้เราก็
ครับ
จัด
ดู
จัดสินค้าให้
จัดการ ครับ
นะตามระยะเนาะ
ครับ
ก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เอ่อ เรื่องโรคพืชเนาะ
ครับไม่มีฮะ
แล้วก็ ผลผลิตก็โตเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ดูดูใบดิครับท่าน ทุกคนท่านผู้ชมดูครับโรงครัวเนาะใบใหญ่เนาะใบใหญ่ใบมันนะครับ
เป็น
คือโรงครัวนะที่เลี้ยงอาหารได้นะเลี้ยงลูกได้ให้โตได้
ก็มันก็อย่างนี้ก็ก็พอดีนะ
นี่ครับพาชมนะครับ
อืมดูช่อนี้ดิ โอ้โหมันมันใหญ่
ครับเบอร์ทองทั้งนั้น
ดู
ทั้ง
เลยนะครับ
เบอร์ทองเนาะเนาะ
ทั้งพวงอ่ะ โหนู่นนู่นนู่นเอาข้างบนดิคะนู่น
ขาว เหลืองสวย
นู่นนู่น
สวยงามมากอ่ะ
โอ้โห
คือตรงตรงกลางนี่ไม่มีแล้วนะคะตรงกลางไม่ทนย้อยหมดแล้วนะคะ
โอ้โห ใช่
เอ่อท่านผู้หมวดบอกว่าช่วงช่วงลำไยอายุห้าเดือนห้าเดือนครึ่งใช่ไหมครับที่เอาตัวขยายลูกมามาเสริมเข้าไป
ครับห้าเดือนครึ่งก็เริ่มใส่ได้แล้วครับเริ่มเริ่มผสม
อืม เริ่มผสมตัว My Head ฝาแดงเข้าไปเนาะ
ครับ
My Power Head นะครับ
ครับ
ตัวสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับ เพิ่มขยายขนาดผลโอ้โหบอกเลย โดดเด่นมากนะโดดเด่นมากนี่ยังไม่ถึงอายุเต็มเต็มอายุเนาะ
ยังฮะยังยังยัง
โตก่อนอายุอีกค่ะ
เออ
เก็บได้ก่อน
แต่ขึ้นเบอร์ทองหมดแล้วนะครับ ลงเข้ามาเก็บแล้วนะครับ วันนี้โอ้โหผิวผ่องมากอะ่ะเนาะ
อืม
ผิวผ่องมากคือใช้แล้วนี่คือไม่ต้องกังวลเรื่องผิวเลยนะครับ เป็นที่ต้องการของของลง อย่างอย่างแบบง่ายๆสบายๆทำสวนแบบง่ายๆสบายๆนะครับ ด้วย ชุดผลิตภัณฑ์ของ พี เอส เค ซอยดาว
ดูตรงนี้ก็ได้อัพดูเนาะดู
โอ้โ
โอ
เนาะ
้
ห